เก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้เรียนเอ่อเลี่ยมทองอย่างดีครับ
เป็นบัลลังก์ครับ
แต่เลี่ยมทองที่ฟันนะครับ เลี่ยมทองสีดำปี
นี่พระเจ้าเขียว พระเจ้าเขียว
อ้าวเชิญพบกับหอยทากะทั้งสามตัวครับตอนนี้กำลังนั่งหมอบอยู่
วันหนึ่งเป็ดบังเอิญไปเหยียบเจ้าหอยทากที่กำลังคืบคลานอยู่อย่างช้าๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในตอนส่งเรื่องบอกว่าเป็นหนังญี่ปุ่นไง คุณครูก็เลยอ่านหอยทากะ แล้วจากไหนเล่าตรงนี้เป็นหนังไทยอ่ะ อาเชิญลง
ณกรุงกลา พระเจ้าเขียว ผู้เป็นกบดำ เข้าภาคด้วยเลยค่ะ
เจ้าเป็ดเอ๋ย ทำไมเจ้าจึงดูถูกข้าเช่นนี้ ถือดีอย่างไรถึงได้มาถึงได้กล้ามาเหยียบข้าเล่นเป็นที่สนุกสนาน
เจ้าหอยทากเอะอะโวยวาย ฝ่ายเป็ดจึงรีบขอโทษ แต่เจ้าหอยทากก็ยังอวดเก่ง ไม่กลัวเป็ดแม้แต่สักนิด
เป็ดเอ๋ย เจ้าคงคิดใช่ไหมว่าทำไมข้าจึงรีบกลัวเจ้าซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่กว่า ข้าน่ะไม่กลัวเจ้าหรอก เพราะข้ามีพระราชาผู้ยิ่งใหญ่คอยคุ้มครองดูแลอยู่ ข้าไม่ใช่หอยทากกระจอกกระจอกหรอกนะ
เป็ดได้ฟังเช่นนั้นก็สงสัยเป็นอย่างยิ่งจึงเอ่ยถามขึ้นว่า
อะไรเอ่ย
หอย หอยทากจ๊ะ พระราชาของเจ้าน่ะเป็นใครกันหรือ
เป็นผู้ชาย
แสดงว่ามีความสามารถมาก จึงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่พวกเจ้าเคารพนับถือขนาดนี้
ใช่ ภรรยาเยอะด้วย
เจ้าหอยทากรีบทำท่าอวดเก่งก่อนที่จะเอ่ยขึ้นว่า
ฮ่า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 
อ๋อ แน่นอนสิ เจ้าอยากจะพบกับพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ของข้าไหมล่ะ ข้าจะพาไปดูให้เห็นเต็มตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
จะรีบกันไปไหนล่ะลูก
มัน ไม่ไม่ใช่เขามาเล่นละครหรือเขามาอยู่สงบนิ่งอะครับ
รถไฟ
ขยับสักนิดนึงคุณครูจะได้รู้โอเคดีมากโอ้เป็ดมาแล้วเป็ดขยับแล้วครับตูดบิดแล้วโอเคดีมาก
รถไฟรออยู่ พระราชาเมื่อยแล้วเนี่ยสงสาร
แล้วเหตุการณ์เป็นไงต่อไปครับ
ว่าแล้วเจ้าหอยทากก็ค่อยๆคืบคลานทีละนิดเพื่อนำเจ้าเป็ดไปยังอาณาจักรหอยทากของมัน
กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ
อ้าว
กระดึบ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  เลิกกล่องไปใกล้ๆไหมพี่
ณ ที่นั้นเจ้าเป็ดก็ได้พบกับพระราชาของเหล่าหอยทาก
เต็มเต็มเลย
ปัดโถเอ้ย เจ้าหอยทากทั้งสามตัว จะหมาทำไมอ่ะ
บังทำไม เอา เอาเล่นไป
อ๋อ นั่นน่ะ พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเจ้า
เจ้าเป็ดกระซิบถามเจ้าหอยทากที่ตนเหยียบ
ไหนลองบอกข้าเอาคงจักหน่อยว่า
โอ้โห
พวกหอย ข้าอย่างเจ้าจึงยกย่องผู้นี้ให้ท่านเป็นพระราชา
ถ้าเราคิดเรื่องแกดังเกิน
หอยทากได้ฟังเช่นนั้นก็รีบตอบทันทีว่า
ก็เพราะว่าพระราชา